สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยพาเฮ็ดเมนูอ่อมม้ามจ้า มื้อนี้ซื้อจักบาทก็มีดนี่มีด
60 บาทจ้ะ
60 บาท บาทจ้า ม้ามงัวเนาะมีด
แม่สิดึง
งัวควายเฮา เนื้อเฮา
มาจากห้องเย็น
60 บาทที่มาจากห้องเย็นพุ้นน่ะ
จ้า ชิ้นละ 60 ว่าซั่นเพิ่นว่า
ชิ้นละ 60 ชิ้นเดียวก็อิ่ม
แม่น เบิ่งผักด้วยจ้า
ผักก็สิเป็นผักอีเลิศจ้า เนยซอยเรียบร้อยแล้ว ล้างซอยเรียบร้อย ก็มีผักหอมบั่ว ตะไคร้ทุบบ่มีดนี่มีด
จ้า แม่ทุบ
อันซอยตำก็มีจ้า เป็นหอมแดง กระเทียม ตะไคร้จ้า มีเอาอีก แม่น มีอีก มีอีก พริกเนาะ นี่ก็เป็นผักอีตู่จ้า นี่ได้มีลูกโดดบ่
แม่น
โอ้ย สดๆ ตัวนี้ ที่อูดออกมาพุ้นน่ะ
สดจากห้องเย็นทีนี้
แม่น เพราะว่าอันเพิ่นเซาเป็นโควิดเนาะมีเนาะ เพิ่นแบบผ่านมาอาจจะได้ซื้อมาให้สู่กินได้จ้า นี่มาเบิ่ง โอ้ย ยังมีเลือดตัวนี้มี
หวานกับมันก็อันนี้นำกัน เอามีดบ่เข้าอยู่นี่
สดเนาะ
ว่ามันมีดเข้าอยู่
ว่ามันมีดเข้าดิ
มันถืกมือคือเข้าดีใช่ปะ
เว้ย อย่าว่าถืกมือแล้ว มีแม่ถืกหยังก็ขาดแล้วมีแม่นี่
โอ้ ว่ามันอ่อมน่องงัวพุ่นเด้จ้ะนี่ เฮ็ดให้เบิ่งคราวหนึ่งเนาะ
มันก็เป็นจังซี่ว่ามีด
มันอันออกจากห้องเย็นเนาะ
เลือดคือหลายเนี่ย
อ๋อ มันบ่แม่นเลือดเด้ลูก มันเป็นจังซี่เด้นี่
เอาบ่
เฮ็ดหม่ำแซ่บเด้นี่
มื้อนี้มาอ่อมสู่กินจ้า อ่อมม้าม
งานอ่อมน่องงัวพุ่นเด้นี่
หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนจ้า จักมื้อก็มีแม่
ตัว 11 12 มื้อนี้แหละจ้า
11 12 มื้อนี้ติ มื้อนี้เป็นมื้อ 12 เนาะ
จ้า เอาไปคั่วเด้อจ้านี่ ขออนุญาตเฮ็ดมันแล้วก่อน
เฮ็ดสู่เบิ่งนี่ก็เฮ็ดสู่เบิ่งจ้าช่วงนี้ โอ้ย แม่เบิ่งเฮียจักหน่อยติมีด
จ้า
เนี่ย นี่คือการซีนดีแท้ นี่ก็เอา นี่ก็มีแม่กระตุบน้อยออกว่ามีแม่
จ้า มันสิพัง
ว่าสิเฮ็ดอันขายก๋วยเตี๋ยวจ้า จ้า ร้านตั้งมาแล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันนี่ แม่น คนกินจ้า กำลังสิเคลียร์พื้นที่จ้าช่วงนี้ พรุ่งนี้อาจจะใส่สงกรานต์ได้ไหมนี่เนาะ
จ้า คิดว่า
อาจสิฮกนิดนึงจ้า เพราะว่าเพิ่งอัน เมียเพิ่งเฮ็ดเมื่อกี้เนาะ เพิ่งมั่งเมื่อวานนี่จ้า จ้า เลยมาเฮ็ดสู่เบิ่งเลยจ้า ที่นี่เป็นอ่อมม้าม แม่เพิ่นซื้อมาบ่มีเฮ็ด
จ้า
แต่เช้าพู้นเด้นี่เนาะ เพิ่นได้เฮ็ด แกะ ว่าจะเฮ็ดช่วงเที่ยงจ้า แดดแฮงคัก ตะวันบ่ฮ้อนไปเนาะ แดดแฮงเนาะ
แม่น
ลมหนาว วานนี้ฝนฮอดตกพู้น
วานนี่หนาวบักคักเนาะ มื้อเช้านี่ก็หนาวอยู่เด้ มันบ่ายๆ มันนี่มัน
ก็เลยสงสัยมันแม่นหน้าฮ้อนบ่เนาะ มันแม่นเมษาบ่ล่ะ ว่างี้กำลังสิว่า พุ้นน่ะ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้จ้า สิเบิดเลยว่ามีเฮ็ด
เฮ็ดให้เบิ่งจนเบิดก่อนจ้า จั่งมาตอนคั่วตอนอ่อมกันเลย
มาตอนมาอ่อมเนาะมีเนาะ
แม่น
ก็หอมหอมแม่ หอมผักว่าหอมมีแม่ หอมแบบ
เฮ็ดหม่ำนี่แซ่บเด้จ้า
นี่ว่าบ่เป็นหม่ำ
แม่น
มาฟักจั่งซี้บ่
แม่น เอาเนื้อเอาตับมาใส่
จะเป็นหม่ำบ่
แม่น
นางไปซื้อมากินเท่าแม่ จ้า ต่อไปก็รอมีเพิ่นเฮ็ดเสร็จเลย เฮาสิมาถ่ายต่อเนาะมีเนาะ
จ้า ขออนุญาตซอยแล้วกัน
จ้า ต่อไปเฮาก็สิมาคั่วบ่แม่ยิด มันหอมๆ แม่นจ้า พุ้นน่ะ อู้
บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้า นี่มันสิคาว
ใส่น้ำบ่ได้บ่แม่ยิด
แม่น
คาวติ
แม่น มันมีน้ำอยู่ในตัวมันแล้วจ้า อันนี้
แล้วเอาเครื่องเอาใส่เลยจ้า แม่น มาคั่วเลยบ่แม่ยิด
คั่วให้มันหอมๆ
เดี๋ยวอ่อมจักหน่อย
เดี๋ยวน้ำมันก็ออกจ้า
ปรับมุมอ่อมมา เพราะว่าในอยู่มันแดดจ้า
ลมพร้อมเนาะ
แม่น ลมดีนี่ ยังว่าแดดแฮงแต่ว่าบ่ฮ้อนก็ยังว่าลมดี
คั่วได้จ้า บ่คั่วบ่ได้สิติดหม้อ
ตั้งหม้อยังเก่าล่ะจ้า เอาดังไฟยังเก่าเนาะแม่เนาะ แค่เปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย
บ่ต้องใส่น้ำนี่ คั่วสิหอม เบิ่ง
คนดูมันบ่คาวบ่แม่ยิดอันนี้
มันบ่คาวดอกจ้าอันนี้ เพราะมันมีแต่หอมเครื่อง บ่คนบ่ได้จ้า โอ้ ติดหม้อ
เครื่องเฮาเนาะ
แม่น เดี๋ยวน้ำมันก็ออก
เติมน้ำ น้ำม้ามบ่มีแม่
แม่น
บ่แม่นเลือดบ่แม่นที่มันนั่นน่ะ
บ่ลูก นี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดหม่ำ แซ่บ
อยู่ว่าหม่ำม้ามยังไง
แม่น ใส่ม้าม ใส่ตับ ใส่เครื่องใน
เขาเอิ้นแซ่บเนาะ มีเนาะ
แม่น
ว่าเราเนี่ยบ่ได้กินโดนแล้วจ้า อ่อมม้ามนี่ อู้ หลายเดือนแล้วแม่เนาะ
ปีแต่มันบ่อยากสดปานใด
2-3 เดือนได้นี่ ทางเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดสู่เบิ่งเนาะมีเนาะ อ่อมม้ามเนาะ แม่น เพิ่นซื้อมาก็เฮ็ดกินยามมื้อแลงจ้ะ เดิกจังซี่นะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายสู่เบิ่งจ้า ว่ามันมืดเนาะ
จ้า ได้หลายมื้อบ่ได้เฮ็ด แกงแต่หน่อไม้
หน่อไม้อยู่เฮือนหลายจ้า กำลังขึ้น ยิ่งเฮายิ่งเด็ดยิ่งหลายแม่ ยิ่ง แม่น ปงดู
แกงแต่หน่อไม้กับอ่อมผักขี้เหล็ก อ่อมหอยอยู่นี่แหละติเนย เฮ็ดแต่แนวเก่าโพดจ้า
เออ ว่าแล้วมันก็ได้ผักอันเลือดอะไร
อู้ย ถืกฝนจ้า ผักอีเลิศงามคัก
ถืกฝนติพุ่นน่ะ
จ้า เก็บเอาเด้อนะ อยู่ข้างเฮือน
อุ้ย พุ่นน่ะ เก็บเอาดินี่ ในซอยจากว่ามันเป็นปกติเฮาก็ไปเอาในบ้านบ่แม่เฮ็ด
จ้า
เอาในบ้านจ้า มันก็มีเลย
หอมแล้วก็
เครื่องพร้อมบ่มีเฮ็ด แม่น มื้อน่ะ ไปเบิ่งหม้อต่อ ใส่สิปรุงเครื่องมันน้ำหอมจ้าบัดนี้นี่ จ้า ไปเฮาสิมาปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาแดกบ่มีแม่ ปลาแดก แม่น ปลาร้าจ้า เพิ่งต้มใหม่ๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ บ่เห็นเลยแม่ พุ่นน่ะ น้ำใสลิง
อุ้ย ใสเป็น
น้ำขุ่นคิงลิงพุ่นน่ะ ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าจะปรุงรสชาติจักหน่อย ความนัวเฮา จ้า พุ่นน่ะ บ่ค่อยเห็นเลย
เข้าในอันเนื้อมันก่อน
จ้า แล้วไปก็ใส่น้ำปลาปรุงรสจักหน่อย ให้มันมีความเค็มความนัวจ้า ต่อไปก็ผงชูรส ให้มันแบบชูรสเฮาไหม มันแบบปรับ ได้มีแบบปรับรสชาติมันพอดีแล้วมีเนาะ หอมหอมจ้าบัดนี้ คนเลยบัดนี้มี
จ้า คนเลยลูก
เนาะ อันนี้ก็อย่าถึกต้มแล้วบ่ ไก่น้อยซุมนี่ คือเฟียคนดีแท้ แล้วไปเฮาก็มาคนเลยบัดทีนี้ คนจักหน่อยให้เครื่องปรุงเฮาเข้า ใส่ข้าวคั่วมาแม่ยินเมนูนี่
ใส่อยู่บัดสุดท้ายลูก
บ่ได้เพิ่มน้ำเด้อจ้านี่ เป็นน้ำแบบ จ้ะ ของม้ามเดียวเนาะ
มันสุกเข้ากันจั่งเพิ่ม
ต่อไปก็รอให้มันสุกจักหน่อยจ้า จั่งสิผักมาใส่เนาะ เติมน้ำบ่มีแม่ได้เติมบ่นี่
เติมมันแล้วลูก
เติมตอนสุดท้ายติ
จ้า จักหน่อยมันแหมๆ จักหน่อย
ชิมเบิ่งได้มีแม่
แม่น
อันเค็มบ่จางบ่ก็ปรุงเอาจ้า ไปที่นี่ เป็นไง
พอดีแล้วแม่ก่อน เพราะว่าพอเราเพิ่มน้ำอยู่
เนาะ เพิ่มน้ำก็ยังปรุงเพิ่มแล้ววะ
แม่น เพิ่มน้ำมันก็สิจาง แต่ยืนพอดี
หอมแฮง ต่อไปก็จะมาเพิ่มน้ำเลย
แม่ลืมใส่เกลือ
ขาดได้เกลือเนาะ
แม่น
เอาใส่บ่มีแม่ว่าบ่ต้องดอกแล้ววะ
ใส่ตัวลูก แม่ลืมก่อน เนี่ย พอดีเนาะ ซ้ำเนาะ ใส่ผัก
พอดีอีหลี
ใส่เกลือหน่อย
นิ่งเลยว่ะดีมีด เลยใส่
ตำไฟก่อนนะลูก
จ้า อุ้ย ได้ฟืนไม้ยางดีแท้ อีแม่ไปกรีดยางจ้า ยามมาแลง ยามมาเช้าเพิ่นก็เอาอันไม้ยางมานำ พุ้นน่ะ สอดเข้าไปเลย เรียบร้อย ใส่เกลือจักหน่อย ยังไงมันนัวพอดีบ่แม่
แม่น
ยังบ่เค็มติดหลีดติ
แม่น
หอมหอม
เนาะ ให้มันเดือดก่อนจ้า ใส่ผัก
ต่อไปก็รอให้มันเดือดติ จ้า ต่อไปก็สิเอาตะไคร้กับพริกหลอมาใส่ก่อนจ้า เพราะว่ามันเป็นแนวอัน มันหอม มันสุกเนาะ พริกก็ให้มันสุกจักหน่อยจ้า ตะไคร้ก็ให้มันน้ำหอมออก กลิ่นมันออก อุ้ย
โอ้โห มันสุ่ม
อาย ทั้งอายทั้งควัน อีแม่มันเพิ่มฟืนจ้าเมื่อกี้ ยังได้ฟัง สวัสดีจ้า
ปื้อๆ เลย
อันนี้คือตัวทาจ้า ทากิน
โอ้ กิน เนย ชิม ลวกเด้อหนึ่งลูก ลงไปทางนั้นนะลูก
จ้า ต่อไปก็รอให้มันเดือดจักหน่อยจ้า จั่งสิเอาผักมาใส่เลย แม่น เพราะว่ามันสุกแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตอนนี้ก็น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาผักเข้าใส่เลย อู้ย อย่าเลยบ่ละมีด พุ้นน่ะ
ผักมันงามจ้า สะออนคัก
เพิ่นเลยเอามาหลายแล้วจ้า สะออนแม่นว่า ถ้าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมีเนาะ โอ้ย อ่อมหอยมี แต่มีหอยจะมาขายเนาะแต่เก่า ช่วงนี้ยังอันน่าจะมาขายอยู่แม่ช่วงนี้
บ่ค่อยเห็น
มีแต่ไข่มดแดงเนาะช่วงนี้ บ่เอามาขายก็เอานำบ้านได้จ้า หาเนาะมีเนาะ
แม่น
มันหลายแฮงเนาะไข่มดแดงช่วงนี้เนาะ แพงบ่มี
แพงคือเก่าจ้า 50 บาทน้อยๆ ซ้อนเต็มๆ
50 บาทติ
แม่น
หากินเอาดีกว่า
นี่ละจ้า ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ
ง่ายแต่ว่าแซ่บจ้า ต้องลองจ้า เมนูนี้ทั้งบ่ได้แพงปานใดแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่านอกจากพื้นที่มันสิราคาบ่คือกันเนาะมีเนาะ ช่วงนี้มันแพง ซื้อหยังก็แพงจ้าช่วงนี้
แม่สิใส่ข้าวคั่วบัดสุดท้ายอยู่จ้าแม่
เออ น้ำมันเฮาลิตรเท่าไหร่ในบ้านเฮามี
มันอยู่บ้านเฮา 50 พุ้นเด้
บ่ เมื่อวานนี่อันไปสามหมอยัง 39 อยู่
เอา คือลื่นกันหลายแท้เนาะ
เอากับบ้านเฮาจะปรับแพงเนาะ
<laughs>
ช่วงนี้กะ 91 เต็มถังค่ะ บ่มีเฮ็ดเฮา รวยเด้บ่ล่ะ
แซ่บปานใด รอให้มันผักหมด
มีด บ้านผมเลี้ยงหมูนะ แต่งค่ะ <laughs> กำลังฮิตกันเลยจ้าช่วงนี้
นะจ้า
อู้ย มันสุกแล้วแม่ยิด
ถ่ายผักอ่อนๆ กว่านี้ก่อนจ้า
จ้า แล้วไปกัน
แข็งเลยเด้ เห็นบ่
กินกันเลยนะจ้า บัดทีนี้
เดี๋ยวเอาข้าวคั่วใส่ก่อน เอาบ่ แป๊บนึง
ใจร้อน หิวข้าวจ้า
มันจังหอม
อดใจรอจ้า หากินเมนูนี้ อันกินอันอื่นแล้วมันก็สิอิ่มหมดละแม่ยิด
เนาะ
เลยรอกินจ้า กลัวมันเสียนห่มให้
นี่รอบนี่เนาะ ยาวเลย 11 12 มื้อนี่ล่ะ
จ้า ถือว่าพักมาในโตพร้อมจ้า
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ หอมๆ เลย
รอส้มแต่เร็วนี้บ่มีแม่ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวที่เฮา
จ้า แม่ค้ามือใหม่
ทันบ่เนาะมีด
ใครมีเคล็ดลับ ทันสงกรานต์บ่เนาะ เม่นบอกให้เด้อจ้า
จ้า ต่อไปก็รอให้มันสุกๆ หน่อยจ้า ผักเขาอ่อนจักหน่อยก็สิไปกินกันเลยนะจ้า บัดทีนี้ กินกันเลยพุ่นน่ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บ
หน้าตามันหอม
มาจ้า กินกันจ้า นี่เอิ้นแล้วเด้อ บ่ปานนี้แม่หลาย เอิ้นกินข้าวดิ ไปกินข้าว พุ่นเด้ พุ่นเด้ เอิ้นให้ควายที่มี
สุกแล้วลูก
จ้า ไปกัน ไปกินกันเลย จ้า ไปสิมาตักกันเลย แดดแฮงเนาะ เอาเลยแม่ พริกรอเยอะๆ โอ้ย พุ่นน่ะ
หิวข้าวค่ะ
แซ่บๆ เหมือนกันจ้านี่
พริกรอหลายๆ เลยนะ
จะไว้อายจักหน่อย
โอ้ มันหลายอยู่
พุ่นน่ะ หลายอยู่เนาะ พุ่นน่ะ แม่นบ่แล้ว
เขาเลี้ยงบ่กินเยอะบ่ฟาง มาของน้องฟาง
ของน้องฟางก็มีจ้า บัดทีนี้ จานผักติ น้องฟางก็ว่าบ่ต้องผัก น้องฟางหลายก็ได้ เพราะว่าน้องฟางบ่ค่อยมักผักบ่ อุ้ย พุ่นน่ะ น้องฟาง
น้องฟางกินซ้ำนี่เด้อ
จ้า บัดก็สิไปกินกันเลยจ้า ตักกันบ่แล้วนี่ให้อ้ายจ้า บัดทีนี้
เพิ่มได้
เพิ่มได้จ้า พุ่นน่ะ จ้า ไปก็ไปกินกันเลย
ฮ้อนๆ หวัดดีจ้า มากิน
หวัดดีจ้า มากินกันจ้า บัดทีนี้
ฟาง บ่กินติ
อ่อมม้าม
ฮ้อนๆ เลย
โอ้ย ของฮ้อนๆ พุ่นน่ะ อ้าย พุ่นน่ะ
พูดน้องฟางโซ่เขาบ่เห็นฮอดกล้องไหมพี่ เดี๋ยวเบิ่งแต่หมาน้อย
เฮ้ย บ่ได้เมื่อกี้เสียงสองตา มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้า หม่องกินได้เป็นมุมนี้เนาะ
อู้ หลีกแง่
แสงพอดี แสงมันเข้าพอดีเนาะ
แม่น เขาบ่เฮ็ดตอนนี้มันก็สิมืดจ้า สวัสดีแต่เว้นแง่ตา
พอดีเฮาบ่มีมีเนาะ
อุ้ย ซิมน้องฟาง
วันนี้ก็มืดโพดจ้า นี่ก็แสงโพด ข้างล่าง ข้างล่างนี่เป็นไผ่หญ้าจ้า เพิ่นลงแบบลงมาบ่มี
แม่น
เพราะว่าเพิ่นสิโละออกจ้า แล้วก็สีได้มีได้ไปมา มันบ่ต้องใส่อันนี้เนาะ
จ้า กินเหรอเลย จะเช็ดให้
มันบ่กล้ากินจ้า อยากแสบท้องกินพริกร้อนเลย พริกล้อใจสิล้อเนาะคนหรือว่าพริกเนาะ นะ
เผ็ดอยู่เลย
โอ้ เดี๋ยว เผ็ดคักจ้ะพริกล้อไหม
แก่เนาะ ตลาดซื้อมา เผ็ดอยู่
ครับ
ใช้ผักหลายๆคือบ่เห็นนะ
มันน่ะเปื่อยหลายแล้วเนาะ
จ้า
ผักก็หลายว่ะ
มันไปหยอกมันได้ลูกหมา
ฟังไหนว่าฟังมันหอนอยู่
คนไฟของฟังเป็นจาน
มันเป็นถือแล้วได้หอนเนาะ นะ เย็นเย็นใจอยู่นี่ ลมเนาะ
เฮ็ดพอได้หายคิดถึงจ้ะ ทำได้เปิดร้าน
บ่ได้ลงคลิปตัวมันลืมกันแล้วบ่เนาะจ้ะ
11 มื้อเนาะ 12 มื้อเนาะ
เหลือแค่นี้เนาะ
อ๋อ ถึงลงมือ
โอ้
หมาอยู่
พริกล้อบอกเลย ต้องมีเครื่องหนึ่งละล้อนี่
แม่กินเลยเดี๋ยวพอเลย ไอ้ทักมา
มันคือสัก
เบิ่งเบิ่งแม่จกให้เบิ่ง
เอาสักยากินเบิดหน่วยโลด
เออลูก
อย่า หน่วยที่สองพริกล้อ เรามันจะใหญ่ๆดอก
ลูกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆกินข้าวเหนียวกะแซ่บดีเลย
เนาะ ไป ไปแล้ว เอา เดี๋ยวกันเจอแล้ว เจอแล้ว
ผักแซ่บๆนะ ไม่เป็นไรแบบว่า
หน่วยที่สองหนูมีน้ำเสริมจากเผ็ดแห้ง ไป ช่วงเลยไม่เย็ด
ใช่ แซ่บแบบว่า เออ นี่ก็อีก บ่ขอแล้ว ถ้วยไผถ้วยมันเนาะ โอ้ มันขอเด่นเนาะ กินเบิดก่อนลูก
ผลไม้อะบ่เนี่ย
<laughs>
ผักมันหวานหวาน
ฟังเอามาพริกอีกบ่ ตอนสิ้น
เอาบ่ เออ ว่าซั่น ในกระบอกกล้ากินจ้ะนี่ อันที่สองมันเผ็ดไง
ผักมันไม่หลายแซ่บ หอม
ใส่มือออกมา มือกับมือ ตุยเลย เครื่องแบบบ่
บ่ อิ่มแล้ว
เออ หิวข้าวขึ้นมาอีก
บ่หิวปานใดเด้ กินแต่เว็นโพด
ไม่ต้องข้าวดึกได้มีอะไรหิว
แม่น มาเด้อ เอิ้นอ้ายบ่ลูก เอ้า
เพิ่นกินแล้ว เพิ่นกินทอดไก่ไปก่อนหน้านี้จ้า ปิ้งปลาดุก เพิ่นเลยว่ากินก่อนโลดว่าซั่น
คุยผักเลยนะ ฟังคุยผัก
ทำขายได้เลยแม่
ทำขายค่ะ
ทำยังไง
สอง ทำขาย
คุณน่ะ เอาผักหลายๆ จ้า ตักผักขึ้น
เอา จานมันอ่อมน่อง นัวสิ
ช่วงเหรอ
ใช่
ฟังโซ่แล้วฟังแล้ว
ของคำใหญ่ยังห่อนอยู่นะข้างใต้เนาะ
เพราะมัน
มันลูกเย็นได้ ฟังกันยังตอมเยอะ
สงสัยมันห่อนจ้ะ ฟางกินยาก อันสงสัยมันเคยลวกมาเนี่ย ลวกปากคือเลยต้องเป่าของฟาง
สุดท้าย สุดท้ายเนี่ยมันห่อน
จ้า แต่คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ก็ละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ไว้จ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
กดอะไรนะ บ๊ายบายจ้า